เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราจะมาแต่งสาวไทยที่ได้ผัวไกลถึงแคนนาดา <laughs> นะคะแอปเปิลไทยหวานมาก ผู้ชายฝรั่งเขาชอบกินนะคะ หวานไหมคะ
นิดนึงค่ะ
หวานนิดนึงนะคะตอนนี้ซ่อนเปรี้ยวแล้วนะคะเพราะยังไม่ได้อาบน้ำ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
<laughs> วันนี้พี่เปิ้ลเนี่ยแต่งหน้าเป็นเพื่อนเจ้าสาวแต่วันนี้เนี่ยเพื่อนคนนี้เนี่ยเป็นเพื่อนรักไหมคะ
นิดนึงนิดนึงเพื่อนรัก
นิดนึง
ไม่ค่อยได้เจอกันนานไง
อ๋อสรุปคือมันเชิญมาเอาซอง เห็นมีผัวฝรั่งไงต้องได้ซองหนัก ใส่ไป500พอ
500พอใช่ไหม
500พออย่าเยอะ
ไม่300แล้ว
500 300พอนะคะถ้าเกิดว่าไม่ให้กินโต๊ะจีนเนี่ยค่อยเพิ่มเป็น500โอเคนะเราแต่งให้สวยกับเจ้าสาวได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
โอเคค่ะพี่เปิ้ลอนุญาตนะคะ ตอนนี้นะคะเราจะติดสติกเกอร์อุ้ยตายแล้วเหลืออยู่คู่สุดท้ายแล้วเดี๋ยวงานต่อไปทำไงล่ะเราก็ลอกของเราแปะให้ลูก <laughs> สิคะ
ครึ่งหนึ่งไหมอะ
ครึ่งหนึ่งนะคะอ่ะเดี๋ยวเราติดให้พี่เปิ้ลหน่อยเพราะว่าเนื้อตาค่อนข้างเยอะนะคะที่เห็นเนี่ยไปต่อขนตามาแล้วนะคะไม่รู้โดนแกงหรือว่าโดนโกงนะคะลืมตาค่ะ อันเดียวพอดูสิคะชั้นตาเปิดกว้างขึ้นนะคะตาเหลือกขึ้น <laughs> พี่คิดดีแล้วเหรอที่พี่มานอนที่นี่อ่ะมันใกล้ Terminal 21 ก็จริงแต่เมื่อตะกี้อ่ะหนูโดนยามไล่ให้ไปเข้าห้องน้ำตรงอื่น
อืมอืม
เพราะคิดว่าหนูไปทำอะไรมาก็หนูโดนหนู <laughs> จุกค่ะ <laughs> ซื้อไหมคะ300นะคะ1แพ็ค50คู่ค่ะกายเล่าให้ฟังว่าไปวัดแขกมาไ
ว่าไหน
ใช
ปทำไมอ่ะ
่ไปไหว้พระพรหมที่สี่แยกราชประสงค์ ครับ
แล้วไหนบอกไปวัดแขก
แล้วก็ไปก็ไปมา
เอาไปหมดเลย
ตะเวนสายมูไงสายมู
ตะเวนสายมู
เสร็จปุ๊บขอให้ตัวเองไม่เท่าไหร่ค่ะจิตระลึกนึกถึง MadamPam อ๋อต้องขอให้แม่ด้วยขอให้แม่มีสติแม่ขาดสติทีไรเสียเงินแสนตลอดเลยค่ะ
<laughs> อืม
เดี๋ยวมีสติแล้วกูต้องมีสตังค์ด้วยหรือเปล่าวะ
ถ้ามีสติแล้วสตางค์ไม่ต้องแต่ถ้าเกิดไม่มีสติปุ๊บเสียสตางค์ทันที
สติ อ๋อไม่ต้อง รักกูหรือเปล่าเนี่ยตอนแรกกูก็สาดีใจแบบขอพรให้แคล้วคลาดปลอดภัยอะไรอย่างงี้
เออ
อ๋อเปล่าค่ะแบบว่าขอให้ฟันแทงไม่เข้าหรืออะไรอย่างงี้ไอ้เปิ้ลมันขอให้หนูมีสติ
มีสติ
<laughs> หนูควรดีใจไหมคะลูกสาวหนูรักหนูมากนะพี่เปิ้ล
เอาแล้วไปมาตั้งแต่ตอนไหนอ่ะ
<laughs> ไปมาตั้งแต่ตอนไหนอะ
จริงเหรอ
ตั้งแต่8 โมงเช้าเลยค่ะเพื่อ MadamPam ค่ะ
เหมือนเมื่อวานหรือว่า
โอ้ตั้งแต่เมื่อวานไงกลัวแบบว่าวันนี้ไงงานการไม่ทำหาแต่เรื่องอีก
ใช่
ครับ
เดี๋ยววันนี้มาเป็นไงคะเอิร์กอาร์คอารมณ์ดีขี้แตกขี้แตนมาเลยค่ะ
ค่ะก็ขี้ไปเลยสิคะตอนแรกนี่จุกอยู่ค่ะยามไล่ค่ะไปขี้ตรงนู้น
ครับ อ่าใครเป็นผู้รับเหมานะครับติดต่อเพจ
ค่ะ
MadamPam มาได้
ค่ะเพราะตอนนี้ดิฉันล้างห้องน้ำให้เรียบร้อยแล้ว
ก็จะสร้างห้องขังส่วนตัวเมียทำผิดก็จับขังเลยไม่ต้องไปสอนอให้เสียเวลา
อ๋อ
เพราะสถานีตำรวจเขาบอกเขาเอือมจะรับเธอแล้ว
ก็ตำรวจจำหน้ากูได้แล้วแหละคงเบื่อกูแล้วแหละขอบคุณนะคะ
ครับ
รักกูมาก พี่เปิ้ลเนี่ยไม่ได้แต่งงานที่นี่นะคะ งานแต่งอยู่ที่ไหนนะคะ
สมุทรปราการ
สมุทรปราการ
สมุทรปราการนะคะ แต่หาทำค่ะมาอยู่กรุงเทพ
เพราะ
<laughs> มาอยู่แถวนี้
แล้วก็บอย
อะไรบอกไปด้วย
มาอยู่ซอยคาวบอยค่ะ บอกโอ้พี่เลือกที่ดีมากเลยค่ะเพราะยืนโบกกันเต็มเลย massage ฟรี Wi-Fi ฟรี condom
เอาบอกอย่างนี้ด้วยเหรอ
ประมาณอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็บอกว่าพี่เปิ้ลทำไมเลือกที่ไกลจังปกติเขาจะเลือกที่ใกล้ๆงานไงแต่นี่ไม่ค่ะ เลือกที่ไกลงานเพราะอะไรใกล้ห้าง
ใกล้ห้าง
มาช้อปปิ
นะคะจะมาช้อปปิ้ง
ง
นะคะ ดังนั้นเนี่ยแต่ละคนเป้าหมายไม่เหมือนกันนะคะ มาจากต่างประเทศทั้งทีนี่คือมาช้อปปิ้งนะคะ
อืม
จริงๆแล้วไม่ได้อยากมางานแต่งนะ อยากมาช้อปปิ้ง จบนะคะ
อยากมา midnight
อยากมา midnight อะไรอย่างนี้ midnight sale นะคะ
Black Friday
น่ะเป็นไงล่ะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะห้างที่แคนาดาปิดนะ6 โมงก็ปิดแล้ว รู้ปีรีบปิดตำหาเลย
อ๋อจริงเหรอ
จริง
จริงเคยไปครั้งหนึ่ง6 โมงปิดแล้ว กูเพิ่งตื่น กว่าจะมืด3 ทุ่ม
เนี่ย คนดูก็ลุ้นอยู่เนี่ย
ว่า
ว่า
ถือพู่กันมาตั้งนานเมื่อไหร่จะจิ้มสักที
จิ้มตาลูกค้าเหรอ พี่เปิ้ลลืมตาว่างนะคะคลิปนี้จะเป็นไวรัลค่ะปักเข้าไปในตาขาวหรือตาดำค่ะ
ๆตอนนี้ก็ได้ตอนนี้ก็ได้
เอาละลูกค้าเล่นกายแล้วค่ะ
เอาแล้วเล่นกลับแล้วค่ะ เราเข้ามาในห้องแล้วแฟนของพี่เปิ้ลเนี่ยเป็นชาวต่างชาติเขาก็เพิ่งตื่นนะเขาเห็นเราเขาคิดว่าเห็นผีบ้านผีเรือนหรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไงแต่เขาทำมือเยี่ยมเยี่ยมอะไรอย่างนี้ไงแล้วพอเสร็จกูก็ถามว่า
อืม
handsome ใช่ไหมเขาก็
<laughs>
อ๋อเขาบอกไม่ใช่ beautiful
อื
beautiful แปลว่าอะไรอ่ะ
ม อืม
หล่อ
น่าจะเป็นห้าง
หล่อใช่ไหม
<laughs>
ได้ยินเขาพูดว่าเหมือนมาก
อ่า
กูรู้เลยว่าบอกว่าเหมือนผู้ชายมาก
ขอบคุณกายมากเลย เมื่อกี้กาจะบอกแล้ววิวตี้ฟูคือห้างแว่นวิวตี้ฟูมันต้องฝืดแน่ๆขอบคุณที่ว่ากายช่วยชีวิต
ฮะ
อืม
นะคะและแล้วห้างแว่น Beautiful ก็ไม่ได้เข้ากูเลยค่ะ
เออ
เราจะให้พี่เปิ้ลนะคะแอปเปิลไทยที่ไปไกลถึงแคนาดาได้ดูกระจกนะคะ ว่ารอดหรือไม่รอดนะคะ
ค่ะ
ถามผัวดูก่อนไหม
อ่ะถือเองสิคะ ถามผัวดูก่อนไหม
อืมสวยคุณแอล
เดี๋ยวผัวก็เย
คุณแอล
่ คุณแอลบอกว่าจำไม่ได้ใครอะ โจร
สวย
สว
สวยไม่ใช่พี่เปิ้ลนะกู
ย
อ่ะเดี๋ยวให้พี่ไปเปลี่ยนผ้าค่ะ สำหรับวันนี้นะคะแอปเปิลไทยที่ไปไกลถึงต่างประเทศก็ได้ส่งออกเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ตอนนี้มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งค่ะผัวไม่ยอมตื่น <laughs> พี่เปิ้ลบอก
ไม่ไปเลย
วันนี้ไม่ต้องไปงานนะคะไปกินโต๊ะจีนอย่างเดียวนะคะไม่ต้องไปเป็นเพื่อนเจ้าสาวนะคะเจ้าสาวไม่ต้องหวังว่าให้ช่วยอะไรนะคะ
นอนต่อค่ะ
เพราะว่าไม่ได้ช่วยเลยสายแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณพี่เปิ้ลมากๆนะคะที่ช่วยสนับสนุนMadamPamให้มีวันนี้แล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะที่สนับสนุนให้MadamPamมีวันนี้เช่นเดียวกันค่ะไม่มีคุณไม่มีMadamPamค่ะขอบคุณค่ะ
สายค่ะสาย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ